สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ้ม ที.อาร์.คาร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รถมือสอง ที.อาร์.คาร์นะคะ ผู้นำในด้านรถมือสองเรามีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และก็คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านค่ะ เข้ามาพบกับโชว์รูมรถมือสองว่าเรามีรถอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำคันนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าหน้าตาหล่อเหลาเอาการมากๆเลยนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ หน้าหล่อสุดปีใหม่สุดปี 2019 เลยทีเดียวนะคะ คันนี้ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ อยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ไมล์ประมาณ 16,000 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ โอ้โห รถก็ใหม่ปีก็ใหม่ ไมล์ก็น้อยนะคะ สนใจรีบติดต่อกันได้เลยนะคะ มาคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะ โอ้โห มาอีกแล้วสี เหลืองทองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีสวยสุด จะเป็นผู้นำในด้านพันแกร่งมากๆเลย Nissan Navara NP 300 นะคะ คันนี้เป็นปี 2019 เช่นเดียวกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ไมล์ก็หลักหมื่นอีกแล้วนะคะ ไมล์ประมาณ 30,000 นะคะ คันนี้ แล้วเราก็มากันด้านรถเก๋งดีกว่านะคะ เพราะว่าหากลูกค้าท่านใดที่บอกว่าโอ้ยอยากได้เป็นรถเก๋งซีดานสุดหรูสุดเท่นะคะ คันนี้ผู้บริหารมากๆเลยค่ะ เป็น Honda Accord นะคะ 2.4 EL ปี 2016 ค่ะ โอ้คันนี้ขับแล้วนี่หรูหรามากนะคะ คันนี้อยู่ที่ราคานะคะ 859,000 บาทเท่านั้นค่ะ ปี 2016 2.4 EL นะคะ มาคันนี้ค่ะ หากคนไหนบอกว่าชอบค่าย Toyota ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2015 นะคะ สีดำเงางามค่ะ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาที่คันนี้กันนะคะ เป็น Honda CR-V ค่ะ 2.4 EL นะคะ ปี 2017 ไมล์50,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้งานมากที่สุดและไมล์น้อยที่สุดด้วยนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ ได้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ คันนี้แถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ Toyota Camry นะคะ 2.0G รุ่นนี้เป็น B Limited ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นเบาะ VIP นะคะ ECO เป็นเบาะ First Class เลยทีเดียวนะคะ ทะเบียน 791 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นรถรุ่นใหม่ D4S ปี 2017 นะคะ คันนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียว มาคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2015 เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ราคาก็อยู่ที่ 659,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ หากชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีดำแวะเข้ามาที่ ที.อาร์.คาร์ของเราได้เลยนะคะ แล้วมาต่อคันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็น Honda Civic นะคะ 1.8e โอ้โห ราคาสุดแสนประหยัดอีกแล้วนะคะ เร้าใจคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละประมาณ 11,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ เพียงท่านแวะเข้ามาดูรถที่ ที.อาร์.คาร์นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยาก มีรายได้อยู่ประมาณ 22,000 23,000 นะคะ ซื้อคนเดียวได้ด้วยนะคะ ออกรถง่ายๆนะคะ อนุมัติไวภายในวันได้เลยค่ะ มีหลายท่านนะคะบอกว่าทำไมมีแต่รถเก๋ง มีรถ SUV มีรถ PPV ใช่ไหมคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเก๋งยกสูง ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบ อยากจะขับรถเก๋งที่ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แนะนำรถ Toyota CHR คันนี้นะคะ ราคา 699,000 บาท ไม่อยู่ที่ประมาณ 14,000 เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาต่อคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ ขวัญใจมหาชนนะคะสำหรับรถที่ ที.อาร์.คาร์เป็นรถที่ขายดีมาก ๆ เลยสำหรับ Toyota Altis 1.6G ปี 2014 คันนี้นะคะ ได้ชุดแต่งไปรอบคันด้วย แล้วก็จัดราคาพิเศษสุดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้ชุดแต่ง 5 ชิ้นรอบคันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงกระจังหน้ากันชนหน้านะคะ เรามีชุดแต่งค่ะ รอบคันด้านข้างนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ ได้ชุดแต่ง 5 ชิ้นเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าบอกว่าอยากจะผ่อนเดือนละ 6,000 ไปปลาย 7,000 บาท คันนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ราคาตรงใจกับคุณลูกค้าเลยนะคะ ต้องนึกถึงที่ ที.อาร์.คาร์นะคะ คุณลูกค้า ที.อาร์.คาร์ของเรานะคะ เปิดดำเนินธุรกิจด้านรถมือสองมามากกว่า 20 ปีค่ะ มีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันนะคะ คัดสรรรถเกรด A ทุกคันค่ะที่เข้ามาอยู่ที่ ที.อาร์.คาร์นะคะ ตอนนี้ ที.อาร์.คาร์ของเรามี ที.อาร์.คาร์ Service นะคะ รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ ฟรีไส้กรอง ฟรีค่าแรงนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะนำรถเข้ามา service กับ ที.อาร์.คาร์ ก็ได้นะคะ เรามีบริการให้สำหรับคุณลูกค้าค่ะ ที.อาร์.คาร์นะคะ ติดต่อได้ที่ 33774 ค่ะ Facebook รถมือ2 ที.อาร์.คาร์นะคะ YouTube นะคะ ลูกค้าเข้าไปกดดูได้เลยนะคะ ช่อง YouTube ก็เป็นรถมือ2 ที.อาร์.คาร์เช่นเดียวกันค่ะ หากจะติดต่อทาง Line แอดนะคะ @TRCar ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ มี S ด้วยนะคะ หากลูกค้านะคะ ที่บอกว่าอยากได้รถมือ2แต่สภาพมือหนึ่งต้องนึกถึง ที.อาร์.คาร์ เท่านั้นนะคะ เรื่องราคาไม่ใช่ประเด็นนะคะ แวะมา ที.อาร์.คาร์ เลือกดูเลือกสัมผัสรถกันก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ พบกันอีกทีคลิปหน้าค่ะที่ ที.อาร์.คาร์ นะคะ สวัสดีค่ะ